โอเคสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่ channel ครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่ channel ของ 9bas Rider นะครับวันนี้ เราเห็นไหมเห็นอะไรนะแปลกๆว่ะเฮ้ยไอ้มดแดงมันหายไป วันนี้เรามีผู้ช่วยคนใหม่นะครับ แต่ไม่ประจำนะเพิ่ง สลับบ้างนิดหน่อยนะครับวันนี้มาในรูปแบบของสกูปปี้ไอนะครับ สีฟ้าน่ารักจุงเบย เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงนะครับเป็นแบบเลิกซิ่งไปพักหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพากันไปกินนะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวหัวนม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  <laughs> หัวนมก๋วยเตี๋ยวหัวนมอ่ะรู้จักป่ะเอ้ยคนกรุงเทพรู้จักอยู่นะแต่ไม่ได้ไปที่เขาเรียกอะไรนะ สาขาหลักไงไม่ได้ไปที่ยานแม่นะครับวันนี้ไปที่ ยานลูกนิดนึงนะครับเป็นสาขาย่อยนะครับ ออกของอ๋องทิพรสนะครับก๋วยเตี๋ยวอ๋องทิพรส ใช่ป่ะไปเติมเขาหรือเปล่านะอ๋องทิพธรรมดาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ที่แน่เนี่ย คนกรุงเทพรู้จักกันดีในนาม ลูกชิ้นหัวนมนะครับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอ๋องลูกชิ้นหัวนมนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางกันไปเลยนะฮะกับเจ้าสกูปปี้ไอก็ดีปะบาม ส่วนสาขา2นั้นอยู่ที่เส้นคันคลองนะครับก็ใกล้กับมหาลัยเชียงใหม่ใกล้กับตลาดต้นพยอมนะครับคือถ้าใครไปไม่ถูกก็ ใช้ Google Map เอาก็ได้นะครับหรือว่าดูคลิปนี้ก็พอจะช่วยได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ เป็นเส้นหลักนะครับเชียงใหม่ลำปางนะฮะ ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเข้ามาในเขต ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยเราก็จะวิ่งเส้นนี้นะเพราะเป็นตรงนี้เป็นเส้นหลักนะครับ ก็จะให้ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับเราจะไม่เลี้ยวตรงไหนเลยนะยืนเส้นหลักไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่จะ เจอกับสี่แยกไฟแดงนะครับ คือถ้าเจอสี่แยกไฟแดงเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับคือ สี่แยกรินคำนะครับซึ่งสี่แยกรินคำเนี่ย มันก็อยู่ติดกับ นิมมานนะฮะใครหลายๆคนก็จะรู้จักในนามนิมมานนะครับก็เปรียบประดุจ ถ้าเป็นกรุงเทพก็คือทองหล่อใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็คือนิมมานนะฮะ มันก็จะประมาณนั้นโอ้ยไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่าแสงตรงข้างหลังภูเขาข้างหน้าเนี่ยโอ้ยโคตรสวยครับคนเป็นสีแบบสีครามอ่อนๆ ออกจะแบบ เขียวผสมฟ้าทุกคนเขาเรียกสีอะไรอ่ะ น่าดูดิดูหน่อยเห็นปะ โคตรสวย ว้าว ธรรมชาติให้มา
โอ้ถ้าเชียงใหม่แล้วมาแล้วไม่กินก๋วยเตี๋ยวอ๋องนี่คือแบบ พลาดนะ เพราะว่ามันอร่อย ชอบ แบบก๋วยเตี๋ยวลา
ใช่ครับมาเชียงใหม่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวอ๋องมาไม่ถึงนะครับ
ได้สปอนเซอร์ปะเนี่ย ไม่
ใช่ได้สปอนเซอร์เปล่าครับเฮียน้อยจ่ายด้วยครับ ทวงเฮียน้อยครับ <laughs> เฮียน้อยเจ้าของร้านนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปที่สาขาหลักนะว่าเราจะ
เพราะหนูว่ากินตั้งแต่โรงเรียนแล้วอ่ะ
ออกไปปลีกวิเวกนิดนึง ก็ถ้าพูดกันตามตรงนะใครที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยวิ่งเข้ามาในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยแต่ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็ จะไม่เจอไฟแดงไหนเลยนะมันจะโฟตลอดทางเลยนะครับจนกว่าจะมาเจอเจ้าสี่แยกนี้แหละครับ เนี่ยรถมันก็จะติดกันเยอะนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นสี่แยกนินคำที่มีห้างเมย่าอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนทะลุเส้นนิมมานละกัน แยกนี้เขามีฉายาครับแดงชาตินี้เขียวชาติหน้าประมาณนี้ครับใช่ครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่านะลองเอาโทรศัพท์ล้วงโทรศัพท์ออกมานะแล้วกดเช็คอินอะตรงเนี้ยมันขึ้นเลยนะมันจะมีให้เลือกเลย ปล่อยตัวนักกีฬาฮะ แล้วนี่ก็เป็นย่านนิมมานเหมินนะครับเปรียบประดุจดังทองหล่อกรุงเทพนั่นเอง ก็ มันก็จัดศรีวิไลได้แค่นี้แหละนะครับ <laughs> ถ้าไปเทียบทองหล่อจริงๆก็คงไม่ได้นะทุกคน แต่ที่นี่ก็คือมันคือย่านไม่เคยหลับ ของเชียงใหม่นะครับ มันจะอึกระทึกคึกโครมแบบนี้ตลอดทั้งคืน โอ้วันเสาร์ดูคน ก็มาทำอะไรกันอ๋อเขามีเปิดท้ายขายของตรงนี้ด้วยนะครับเป็นตลาดเด็กแนวแน่เลย
ใส่เสื้อผ้าด้วยอ่ะ
ตลาดเด็กแนว
หรอ
หลังจากผ่านย่านนิมมานมานะครับเราก็จะมาเจออีกหนึ่งสี่แยกตรงนี้นะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นสี่แยกกองบิน41ก็ได้นะครับ ก็เข้าใจดีแล้วตรงนี้เราจะต้องเลี้ยวขวากันแล้วนะครับ
หนูว่าที่ มันจะเป็นควันสีเขียว หนูว่ามันน่าจะเป็นน้ำ
แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับตลาดต้นพยอม ถ้าตรงไปก็หลังมอนะครับประตูหลังของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่เราไม่ไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยก ตลาดต้นพยอมนะ พูดโคตรเป็นภาษากลางเลยนะ <laughs> จริงๆมันเขาเรียกสี่แยกกาดต้นพยอมนะครับ แต่เดี๋ยวคนภาคกลางไม่รู้เรื่องต้องเรียกว่าตลาดต้นพยอม <laughs> หยอกครับหยอกหยอก จากสี่แยกตรงนี้ไปก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็ไปให้ไปเจอกับอีกสี่แยกนึงอ่ะไฟแดงเขาเรียกว่าไฟแดงอีกไฟแดงนึงแล้วกันนะ พอไปถึงปุ๊บก็ ยูเทิร์นนะครับยูเทิร์น ไม่ใช่เลี้ยวนะยูเทิร์น you know you turn อะไรของมันนี่ไง
โอ้ยแล้วเขาไม่
อ๋องอยู่เนี่ยอ๋องอยู่เนี่ยอ๋องอยู่เนี่ย
มาข้างนอกอ่ะ
อ๋องอยู่เนี่ย
อ๋อน่าจะกางให้เพราะว่ารู้สึกว่าคนเยอะมาก
โอ้แน่นอนเลยว่า ตรงนี้มาเราก็ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นโค้งกลับไป เย้มาถึงแล้วนะครับโอ้โหคนเยอะว่ะ คนแม่งอย่างเยอะเลย สปีมานะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในภายในร้านนี่นะครับลูกชิ้นหัวนมนี่
ไม่ปรุงก่อนนี่รสชาติมันจะจัด